สวัสดีค่ะ วันนี้กิจกรรมความเพียรครั้งที่ สิบสี่ ประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รหัส หนึ่งเก้าแปด ค่ะ บัดนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบสี่ ที่ข้าพเจ้า Nok Pitchaphat คานภูล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดบทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดบทที่สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดบทที่สาม บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดบทที่สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดบทที่ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ วัตถุสมิงมหาเวนา มหตาภิกขุสังเคนะสังทิงปัญจามัตเตหิภิกขุสะเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกาธาตูหิเทวตาเยภูมิเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนากายะภิกขุสังฆสะ อัฏฐาโขจตุนังสุทาวากายินังเทวานังเอตหะโหสิอะยังโขภควาสังเกสุวิหารติกปิลสาวัสมิงมหาเวนะมหาตาภิกขุสังเคนะสัง สังทิงปัญจ มัตเตหิภิกขุสะเตหิสัพเพเทวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกาธาตูหิเทวตาเยภูมิเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัสสะยัมนูยัมยันนูนะมะยัมปีเยนะภควาเตนูปะสังกะเมยามาอุปสังกะมิวาภควโตสันติเกปัญจคทาภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยาถาปีนามะทวะละปุริโสสัมไมชิตังวาพาหังปะลาเสยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมยวะ สุทาเวเสสุเทวสุอัตตะละหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทวาเอวันตังอัจจังสุเอวามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาละมะโยปวะมิมิงเทวกายาสมะคะตาอะคาตัมหะอิมังธัมมังสมะยังทักขิตาเยวะอปะราชิตา มังมันติอัฏฐโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันภิกขโวสะมะถังสุจิตตังอัตโนโถอุชุกะมังสุสาระถีวะเนตานิคะเหวาอินทายานิลักขันติปันติตาติอัฏฐโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชวะขีลังเฉวาปริคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสูสุนาคาติ อัฏฐโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคะตาเสนะเตคะมิสันติอปายะภูมิงปาหายามานุสังเหหังเทวกายังปริลุสันติเต อัฏฐโขภควาภิกขูอามันเตสิยายภูมิเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาธาสุตาเวเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคาตังทัสสนายะภิกขุสังฆัสสะ เยปิเต ภิกขเว อะเหสุง อะตีตะมันทานัง อะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตาปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุง เสยยะถานาปิไมหังเอตาระหิ เยปิเต ภิกขเว ภะภะสันติ อะนาคะตะระมัทธานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมายะเตนะเทวตาสันนิปติตา ภะวิสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตะระหิ อาจิกสังสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิ ทิสามี ภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถะสาธุกังนะมะสิกะโรถะภาวิสามิติงอะเอวัมภันเตชิชูเตภิกขุ ภิกขุภะคะวะโตปัญโจโสสุงภะคะวาเอตะทาโวจะ สีละมะนุกันสามิ ยัตถาภุมมาตะสันจิตาเยสิตาสิริคัพพลัง ปหิตัตตาสมาหิตาปูสูสีหาวาสัสสีนาโลมาหังสาภิสัมภูโนโอตมะมะนะสาสุทธาวิปสันนะมาวิลาพินโยปัญจเสเจนวาเวเนกาปิละสันทเวตะโตอามัญญิสัทธาลาวเกสารเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาเนถะภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงอุสาพุทธัสสะสารนังเตสัมปาตุละหุยานังอมานุสสานะทัสนังอเปเกสมัทธคุงสัมหัสสังอัฏฐขาสันตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมานุสานะมัทลุงอเปเกนัตตมัทธขุงสิสาทัพพาผุภาอหุ ตันจะสัพพังอภิญญายะวักวัคชีนะวิชุมาตาโตอามันตยิสัทธาสวเกสารเนละเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เยโวหังกันตะยัสมิงติลาหิตนุภุทะโสสัตตสาหัสสาวะขาภุมมากาปิละวะขวาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกชุนิงสมิติงวนัง ชะหะชะสหัสสาเหมะวตายักขานาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนีง สมิติง วนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขุนีง สมิติง วนัง อิเจเตโสทิสะสหัสสายักขานานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขุนีง สมิติง วนัง เวสามีติตาปัญจสตายักขานานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขุนีง สมิติง วนัง ภุมพิโลราชคหิโกเวปุสาลานิสานัง พิญโยนังสัตตสาหสัตยักขาตะปริปูลาติ ภุมพิโลราชหิโกโสปาคาสมิติวนัง ปุริมิชฌะทิสังราชาตละจะโกปัสสาสติ คัตธัมพานังอติปะตะมหาราชายัสสสิโส ปุตตาคัตโสตพหาโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุง ภิกขุนีง สมิติงวนัง ทักขิในทิสังราชาวิหุโหตัปปะสาหิ ภูมิคัญญานังอธิปติมหาราชายัสสสิโส ปุณตาปิตัสสาพหโวอิทธนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุง ภิกขุนีง สมิติงวนัง ปัญจฉิมมันจะทิกฉาราชาวิรูปักโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายัสสสิโส ปุณตาปิตัสสาพหโวอินทนมานามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุง ภิกขุนีง สมิติงวนัง อุทธตัญจะทิสาราชาภุมเวตันปะสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายัสสสิโส ปุณตาปิตัสสาพหโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุง ภิกขุนีง สมิติงวนัง ปุระมัสทิสังทาตะรัตถโถทักขีเนทวิหะโก ปัจฉิเมวะวิถูโผวุ ภูเวโลอุตลังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจรุโตทิสา ทันทัพมาลนาอัฏฐจังสุวเนกาปิรัทเว เตสังมากาวีทาสาอาคูวัจจานิพารธา มายาภูนเวกุเวปุเวภุกิวิทูลจะปูโตสะทันโนกะเปนเยจะกินนุมัตถุนิมัตถุจะปะนาโนโอปอ มัตโยจะเทวาสูงจะมาตติลิ จิตตเสโนจะทัพทันทโพนะโหราชาชนะชโนสโป อาคู ปัญจสิโลเฉวะ ติมพลูสุริยวันจัสสาเอเตจันเชจะราชาโนคันทัพพามหาราราชูภิโมทมานาอภิกามุงภิกชูนิงสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภการาชาเวลาสาตหตัปปชกากัมพสัตตราชาอาคูปาตาอาคูปาหะสหิตายามูนะรัฐถาจะอาคาคูสวัสดีเอราวัณมหิทราท่านใดโอปา คะสามิติงวนังเยนาคาราเชสหสาสหลันติทิพาทิเชปัญจิวิสุขชีสุเวหายหาเตนะนะมัสสตาปิจิตตาสุปตาปิติเตเสนางมานะอภยังตันตานาทราคายา สันตาหิวาจาหิอุปจาหิยะทันตานาคาดูปันปอน นาคาดุสุปันสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิตาหัตเถนะ สัมมุทังอสุราสิตาภควโตวาระเสเสเตนะอิทิมันโตสักสาสิโนกาลกัญชามหาพีนาออุสาธนะเวมาลา เวปจิตสุจิตจะปหาลาโทนมหาราจีสตัญจะทบุตานังสัพเพเวนาจกันเก่าสันตานิวาพลิงเสนางลาหูกันทปูป่ามะคุงสมะโทยานิภักทันเตภิกชูนิงสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายาธนะคามุงวะวุลินาวะวุลินาเทวลังโสโมจะเทวสาสาหะ เมตากะกรุณาอาคูยาคายสัสสิโนทะเสเตทัสสากายา สัพเพนาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติเนวันโตสา ภิกชูนิงสมิติงวนังเวสูนจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทูเวยมาจันทังสูปานิสาเทวาจันทปมาคูปูลักษิขาสุริสูปานิสาสุริยมาดูปุลักชิตานาขันติปุลักขันตวาอาคูมันจะทะละลาวกาวสุราชาสากุราชา ทะเลลาตาทันทาลาตาสัพเพนาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตชัตนาวันโตลัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงวิชูนิงสมิติงวนัง สมานาสมหาสมานามานุสามานุสุตมาขันธิพาปาทุกสิกขาลาคูอาคูมโนปุริสิโกอัปปาลาคูมหาลาภูคอ อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตกะทะเล กายาสัพเพนาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตและสัสสิโน สุโขกาสุกัมลูหาอรุณาอาคูเวทสานะนาสาสหะโอปาคัปปะทาปาโมคาอาคูเทวาวิจักลัคนาทะนาถายังอาคาปชุโนโยทะสิโนอภิวัสสันติทะเสเตทะเลทาวิติราสัพเพนานตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตยาวัสสสิโนโมตามานาอภิกามุง เคมิตาดุสิจายามา คันธิทิกาจายัสสสิโน สมภาสัมเพกิ โน สัพพะลาเทถะโทดินนามาจะอาสาวะ นิมาอรติในโกเด อัฏฐาขูปนิลนิตาทะเสเตทัสสากากายาสัพเพนานตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกษุณิงสมิติงวนัง สัตเถเกเทวานากายาสัพเพนานตะวันนิโน นาวามเรระสามคันจุง เยจันติทัสสิสาสหสาทัคขโมยนรตาสันไขลัง จัตถะทะขาชิตาจิดัง ทุกขโลโลยกนุตตโล สุพิมามัตตะละตโน ปุทโธปฏิมะอิสังมิสันนังพุมโมติเสจะโลปาคะสมิติงวนัง ยัสสสิโน มาคะลิติตะ อุปปันโนชุติมันโตสัมพีกายโยจยสันติ ทัสเสเตจะทัสสหาจะทัสเสเตจะปัญจกเวสารวัตถิโน ปัญจจักวิโตอาคารอาคูวิญญาณข้าเจ้าตายข้าเจ้า อาคูปริปลาวิสา เตจะสัพเพภควันติเต สิทเทเทเวรหัสละเกมะละเสนาอภินกามิ ปัจจสันหามันทียัง เอถาตังขะโกภิทันจิชะ ราคาลาเคปันทมัตถุไว สมันตาปริวันเต ลาเคนะพัทพิ พัทธมิถุไว สมันตาปริวาเยนะ มาโวมุติจะโกจินัง สมันตาปริวัชเฉนะ มาโวยูริมันติตาเฉนะ ปณิตาตลามาหิตา ระวังกันเตเวภเว อายะถาปรุรัตโถเม ธนะรินโตวิชูไก่ทัตตาโสภาเตนะติไตจะสัมพันนะอากายะ มาละเสนาอภิกันตา เตวิชานะภิกขโว เตจะอัตตปะมะกะลุงทุกโขปัตถุวาเสนา ตีชะเตหิปะกามุง เนยสัมมหิ สัพเพวิชตาสังฆาอภิญญา โมทันติสัพเพสังวิชิตายะตีตายะสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สวตาเตชะเนสุตาติ จบ